สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกันอีกจากช็อตหนึ่งนะคะ ของฮานอยมัดรวมนะคะ ก็เป็นจั่งใดแน่คะเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่ แตกตั้งแต่ไฟแรกยันไฟสุดท้ายเลย พี่ๆก็คงสิได้ค่าหมูค่าปลาทูค่าไข่กันไปหลายเข่งหลายโลอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> สำหรับฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐนะคะเนาะ พ่อเสริฐบอกว่าเช็ค เอ่อ เบิ่งฮานอยแล้วยัง บอกยังเลยพ่อ บ่ทันได้เช็คเลยค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช็คให้พี่ๆเพิ่นรู้กันเบิดแล้วล่ะค่ะ ป่านนี้ก็โอนเงินเข้ากระเป๋ากันไปแล้วล่ะ <laughs> อิจฉาเด้ อิจฉา อ่า แม่ใหญ่มนต์น่ะ คือสิปังเนาะ เช้าเนี่ย <laughs> ก็ดีใจนะคะ ดีใจนำนะคะ ดีใจถึง อ่า ครูบาใหญ่นะคะ ที่แนวทางเข้าดี ก็บางครั้งพ่อก็ เอ่อ หวังแค่ว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้ทุนได้รอนได้เงินให้ลูกให้หลานได้กินได้ใช้นะคะ ถ้าพ่อบอกแล้วค่ะว่าถ้าเราฉลาดเอาเนี่ย โอ้ ได้ทุกมื้อ พ่อว่าจั่งซั้นนะคะเนาะ ก็ตั้งแต่คนกำแพงสังเกตมาก็แม่นอยู่ค่ะ แม่นคำที่พ่อว่าอีหลีนะคะ เหมือนกับเป็นทางเลือกเลยนะคะ ฮานอยมัดรวมเนี่ย เอ่อ เพิ่นเหมือนกับให้เราได้มี มีหยังที่ลงทุนได้ทุกมื้ออะ เหมือนเป็นทางเลือกทุกมื้ออะ ก็ผู้ใดฉลาด ผู้ใดมี อ่า อิหยังที่ว่า อ่า สติปัญญาที่คิดออกนะคะว่า เออ มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ ตัวที่พ่อวงกลมไว้ให้อะ ดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูด พิสูจน์ที่ตัววงกลมน่ะ บ่ค่อยหนีอะค่ะ ส่วนมากสิแตกค่ะ น้อยครั้งนะคะ ที่สิบ่แตกนะคะเนาะ แตกตลอดค่ะ เอา เอาเหอะ อาจารย์เดียวแตกสี่น้อยห้าน้อยอะ มีสิได้ <laughs> มี มีคนเดียวนี่ละมั้ง <laughs> บ่ต้องไปหาดอกค่ะ ว่าโอ้ยอาจารย์นั่นได้ตัวนี้ อาจารย์นี่ได้ตัวนี้ หาอาจารย์เดียวนี่ล่ะค่ะ เอาแบบทุกน้อยเลย แสดงผลมาก็บ่อยมากเลยค่ะ หลายครั้งแล้วนะคะ ที่คนกำแพงเห็นนะคะ ตั้งแต่เฮ็ดช่องมานี่ค่ะ แต่กี้บ่รู้เรื่องเลยค่ะ บ่รู้เรื่องอิหยังนำเพิ่นจักอย่าง เดี๋ยวนี้ชักวิชาสิแตกฉานแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็สิตามไปติดๆคือกันล่ะค่ะ เดี๋ยวก่อนเถอะ อืม เห็นพี่ๆเพิ่นมีโชคมีหยังก็ดีใจนำนะคะเนาะ ก็เบิ่งติเนี่ยค่ะ ให้สองคะแนนเลยค่ะ ที่ออกสองเด้งก็ให้สองคะแนนเลย ก็เดี๋ยวก็สิแดง สิแสดงตัวเลขให้พี่ๆได้เบิ่งแล้วก็กับ อ่า ฮานอยมัดรวมของมื้อนี้นะคะ วันที่ยี่สิบเก้าก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆก็สิได้เอาไปลงทุนกันนะคะเนาะ ก็เบิ่งที่ตัว อ่า เน้นตัวรูดไว้แค่นั้นเองที่พ่อบอกนะคะ อย่าหนีตัวเน้นตัวรูดพ่อว่าจั่งซั้นค่ะ ก็แม่นคำเพิ่นอีหลีนะคะ เพิ่นเน้นเพิ่นรูดไว้ก็ มันก็หลายตัวก็จริงค่ะ แต่แต่ละตัวมันมีกำไรนะคะ แต่ละตัวเนี่ย นับกันที่ตัวละบาทนี่มันมีกำไรเลยค่ะ เหลือเฟือนะคะเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่ๆก็สิ โอ้ย คนกำแพงบ่ได้ลงทุน คนกำแพงบ่รู้เรื่องดอก รู้สิคะ คนกำแพงคิดเรียบร้อยแล้วนะคะว่า ถ้าแนวทางออกแบบนี้แบบนี้ เราสิต้องได้เท่าใดเท่าใดอิหยังประมาณนี้นะคะ ลงทุนเท่านี้เหลือเท่านี้นะคะ แต่เราอะ ที่ไปเว้าหลายบ่ได้นะเหมือนยั่วยุ <laughs> ทีนี้ก็ยุไปหลายแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ เอามาเบิ่งของเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแสดงให้เบิ่งก่อนนะคะ ผลงานของพ่อเมื่อวานนี้ แตกจนหน้ามันใสอะค่ะพี่ๆ <laughs> เบิ่งเลยค่ะ เบิ่งเบิ่ง อ่า ข้างๆนี่ก็คือ อ่า ตัววินนะคะ ตัววิน ตัวรูดนะคะ อ่า ซุ้มนี่ก็คือตัวออกนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้ตัวรูดนี่เข้าเยอะแยะเลยค่ะ อ้าว เอาเบิ่งเลยค่ะ เบิ่ง นี่ สามสามนี่ สามสามนี่ อ่า สองเด้งนะคะ สามสามนี่ ทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะ สามศูนย์ วี ไอ พี สามศูนย์ สามสามนี่ ทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะ สองเด้งนะคะเนาะ ห้าห้ากับสองเด้งนะคะ นี่ ห้าห้า สองเด้ง ถึงสามสาม ถึงห้าห้า เอ้ย ห้าหนึ่ง ห้าห้า ว่าคนก็แพงกัน บ่เบิ่งตัวเลขเลย เว้าไปได้ อ่า สามศูนย์ แล้วก็สามสาม วี ไอ พี นะคะ สองเด้งนะคะ ล่างบนนะคะ และปกตินะคะ ห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็มาพิเศษ สองเด้งนะคะ พิเศษนี่ อ่า นี่ สองเด้ง ห้าห้า นี่ออกสองครั้งเลยนะ เอ๊ะ เอาอีกแล้ว ห้าห้า อีกแล้ว โอ้ย หนึ่งห้า หนึ่งห้า นี่ออกสองครั้งนะคะ ให้สองคะแนนเลยนะคะ แล้วก็สามสามก็สองครั้งค่ะ ก็ให้สองคะแนนเหมือนกันค่ะ สามสาม แล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์นะคะ นี่ ศูนย์สามสามศูนย์นี่ ออกเลยค่ะ พอกับกลับตัวไว้ด้วยนะคะ มี อ่า แนวทางจริงๆแล้ว คือออกสามศูนย์นะคะ พอกับกลับตัวไว้ศูนย์สามและสามศูนย์นะคะเนาะ ห้าเด้งค่ะ เมื่อวานห้าเด้งค่ะ หนึ่งห้านี่สองครั้งนะคะ สองช้อยเลย สองช้อยเลยนี่ ปกติกับพิเศษเนี่ยออกหาหนึ่งและหาหนึ่งนะคะ ล่างเหมือนกัน และ อ่า วี ไอ พี ออกสามสาม พิเศษออกบนที่สามสามนะคะ วี ไอ พี ออกบนที่สามศูนย์และสามสาม พี่ก็เบิ่งดู แล้วก็ตัวรูดค่ะ ตัวรูดของเฉพาะกิจนี่กะ สองบนนะคะ รูดก็ได้เจ็ดสองอยู่แล้วพุ่น ตัวรูดตัวเน้นตัวหนักเพิ่นมีเบิด คือบ่ออกศูนย์สามสามไม่แน่เนาะสามสามก็ได้ อ่า สามสามศูนย์อย่างประมาณเนี่ยค่ะ เบิ่งที่นี่ ยังมาเป็นสองสามศูนย์อยู่สามสามศูนย์พอก็มีนะคะนั่นนะ สามสามศูนย์นะ มีเบิดค่ะ ตัวตัวเน้นตัวรูดของพอมีเบิดค่ะ เก่งจริงๆค่ะพ่อเสริฐเฮาอะ บ่บ่แม่นเก่งธรรมดานะคะพ่อนี่สิเป็นคนมีเชาวน์มากค่ะ สิเป็นคนมีเชาวน์จับอ่าแนวทางเก่งว่า แนวทางออกแบบนี้ อ่างวดต่อไปสิต้องมีเลขหยัง พอจับเก่งค่ะ มาค่ะเรามาพบกับอ่าของใหม่กันนะคะ ของมื้อนี้ มันเบิ่งแสบๆตางได้บ่รู้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ของมื้อนี้นะคะฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐนะคะ วันที่ยี่สิบเก้านะคะ เด่นเก้ารองหนึ่งนะคะ กันแปดนะคะ รูดสี่กับเจ็ดนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้านะคะห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้านะคะเก้าเก้าศูนย์เก้าสองเจ็ด สามเจ็ดห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าก็มีสิทธิ์ออกเหมือนเดิมเด้อ หนึ่งห้าสองห้าสามห้านะคะ สี่สี่สี่สามสี่แปด หกเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะสามสามห้าสามหกสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งและสองหนึ่งนะคะ ฮานอยมัดรวม แล้วก็มาอ่าพี่เลยค่ะตองเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ แปดสี่สามนะคะศูนย์ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเก้านะคะเจ็ดสี่สี่สี่เจ็ดเจ็ด เก้า เก้าหกสามค่ะแปดห้าเก้าค่ะเก้าแปดเก้านะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็มาตัวรูดตัววิ่งค่ะเฉพาะกิจ เก้ากับเจ็ดนะคะพิเศษสี่กับแปดปกติหกกับสามนะคะ วี ไอ พี เก้ากับสองนะคะพี่ๆค่ะ เบิ่งเลยค่ะแคปหน้าจอได้ค่ะ นี่ค่ะเต็มเต็มค่ะเต็มเต็มเต็มจอเลยนะคะพี่ๆเนาะ กะคุณกระแพงกะ วงไว้ให้ตามที่พอวงมานะคะ กะเห็นบอกค่ะเมื่อวานนี่ยี่สิบแปดอะ ออกในตัววงเบิดเลยค่ะบ่มีนอกตัววงเลย อยู่ในตัววงของพอซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเนาะ เพิ่นกำหนดไว้แล้วนะคะว่าต้องมาแน่นอนตัวนั้นตัวนี้อหย่างประมาณเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ที่พอวงอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะเนาะ มันไปใดบ่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเราวงไว้เบิดทุกตัวแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ติดตามช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ได้แสดงแนวทางตัวเลขให้พี่ได้เห็นแล้วนะคะ ถึงผลออกว่ามีตัวใดแน่ที่เข้าพี่ๆก็มีโชคกันไปบ้าง ก็ ดีใจนำนะคะ ก็ที่บ่มีโชคก็ เพิ่งสิติดตามก็มีนะคะ ที่ อ่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเพิ่งสิติดตาม เราก็บอกว่าก็ ข่าวดีอยู่ก็ลองเบิ่งไปก่อน ติดตาม อ่า ติดตามได้อิหยังก็บอกเพิ่นนะคะเนาะ ผู้เพิ่นบ่รู้เพิ่นก็ อยากมีความมั่นใจจากทางช่อง ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคอมเมนต์ของ น้องๆนะคะ คงสิบ่มีพี่แล้วล่ะ ค่อยๆไปทางเขาแล้ว หาพี่บ่ค่อยได้แล้วตอนนี้ <laughs> ขอบคุณพ่อเสริฐค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณคุณพี่ ขอบคุณ อ่า คุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะ กะกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะคะ ขอกำลังใจให้คนกำแพงนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ ให้ปังๆเด้อค่ะเด้อ ถึงลาวพัฒนาถึงฮานอย ถึงลาวสตาร์ เอาให้เบิดละค่ะ ให้กระเป๋าตุงๆค่ะ สวัสดีค่ะ